กันบอกว่าตาแต่ตา
นอนดึกทุกคืน ถึงกี่โมงอ่ะ
ตาแดงนอนดึก
อยาก อยาก
เข้าทางนี้เหรอ
ทางนี้ปะ
ฮะ อ๋อเพราะคุณไว้
เหมือนจะขึ้นเวทีแล้ว นั่ง30 20
Two.
ที
วัน
เออ
เยอะตลอด
โชว์เลย
เยอะตลอด
เต็มที่คนของตัวเองนั้นน่ะ
เองทั้งนั้นอ่ะไม่มีใครแล้วนี่
คนของตัวเองทั้งนั้นน่ะเต็มที่
ใกล้น้อง ใส่กางเกงแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ใช่ไหวพี่ไม่ต้องรับไหว้
มาก
อยากตัง ทิชชู่มีไหม
ฝั่งนี้มีป้ายบ้างหรือเปล่า มีป้ายไฟบ้างครับ
มีค่ะเพียบเลยค่ะ
เอาขึ้นมาได้เลยจะได้มีเข้ากันสองฝั่งนะ
อ้าวจัดไป อ้าวถือ
มาช่วยกัน
หากินหากินช่วยกันหากินเร็วช่วยกันหากิน เอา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 
นะคะ
เอาเอา
และเดี๋ยวพอเข้าเบรกดูเข้ากล้องนิดนึงนะฝั่งนี้นะครับเข้าได้สวยๆนะครับ
ได้ยังลูกพอยัง ได้ยังลูก กันอย่าเหยียบชื่อตัวเองนะเว้ย
การส่งต่อดิ ช่วยกันมาหากินกันหน่อย
ช่วยกันทำมาหากิน
จะถ่ายหน้านะคะผลงานมา
ช่วยดูแลแฟนคลับด้วย เขาบอกอันนี้
นั่นน่ะ
เหมือนกันใช่
ใช่เหรอ
ที่เป็นแขนยาวมันจะไม่ใช่
ใช่เหมือนกัน
แต่เหมือน
เสื้อนอก ใส่เองแบบนี้แล้วเดี๋ยวพี่ไก่แฟนคลับปี้ก็เมาอีก
อะไรนะ
เปิ้ลบอกพี่ไก่เนี่ยใส่กางเกงแบบนี้อะเดี๋ยวแฟนคลับปี้ก็เมาอีกอะ
อ๋อไหนไหนอยู่ไหน
แฟนคลับปี้อยู่ไหนวะ
ไกด์อยู่ไหน ไกด์อยู่ไหน
ฮะ
ออกทีวีนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ ออกตรงไหนวะ มั่วแล้วมั่วแล้ว
เอ้ยแฟนอุ้ยแฟนคลับบี้อยู่ฝั่งนู้นไม่เห็น
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กันหายอ่ะ
นั่ง อ๋อนั่นนั่นอ๋อนั่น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 
เออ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 
โอ้ยไม่
มันใกล้ไปเนอะน้องกันสูงปี๊ด
ปีดเนี่ยปีด
สูงปี๊ด
<laughs>
กี่นิ้วอะ
สูงสูงกี่นิ้ว
กี่นิ้วกี่นิ้ว
โอ้ย
ไอ้คู่ใหม่อะ
เอ้าจะมีปล่อยควันด้วยเหรอ
ควัน
ปล่อยควันด้วย
เลเซอร์เลเซอร์
อือหื
โอ้โห
อ
เออว่ะเพิ่งเห็น
เออมีเนื้อ
เออเพิ่งเห็น
เออเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ด้วยอ่ะ
เออมีนี่ด้วย
เออ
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 เจ๋งอะ
สุดยอด
ถ่ายรูปไปพี่แหม่มพี่แหม่ม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เนี่ยถ่ายให้น้อง
ที่ไหนคะใช่เสื้อเราปะ
เออน้อง ไม่ใช่มันแขนยาว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่ก็เห็นอะ
กันมีเสื้อแบบนี้อีกตัวนึงไม่ใช่เหรอ แต่แขนไม่ยาวเสื้อแบบเนี้ย มีเสื้อข้างในแบบนี้อีกตัวหนึ่งแต่แขนไม่ยาวใส่ไปยัง
แขนสั้นลายนี่ลูกใช่ไหมได้แล้วนะ
เจ็บคอ
เดี๋ยวนี้ท่าเขาเยอะ acting ตลอด กันกัน กัน กัน
พี่เอ็มกับพันปะพันปะ
ตั้งแต่ฟังแต่การเดอะสตาร์โอ้ย
เอ อ
เพลงอื่นไม่รู้จักหมดแล้ว
เออถูก
ไม่ใช่หรอกมั้ง
เข้ารายการ
เนี่ยอ๋อเหรอ
SVOA Special Network สนับสนุนโดยคอมพิวเตอร์ SVOA วางใจใช้งาน
ไม่แบ่งเลยนะกลูต้าเฮลตี้
ไม่เห็นใครเลยอ่ะ เห็น
ทำไม <laughs> เหมือนน้องอาย เสียงเหมือนกับหุ่นยนต์เลยอะ
อืม
นะ
มอเตอร์ไซค์
เสียงเหมือนหุ่นยนต์
แฟนคลับโตโน่กับเซนกลัวเลย
พอดเคส
ทำไมแฟนคลับหลากหลาย
พี่เนี่ย
แฟนคลับบี้ยกมือค่ะ
มีสิ่งใดแอบแฝงในใจหรือเปล่า ฟังกี่คราวเธอถามแอบยิ้มทุกที รู้เธอข้องใจใช่ไหม สงสัยในความหวังดี ว่าที่ฉันทำนั้นมีเจตนาใด ลองสบตาคู่นี้ให้ลึกสักหน่อย วอนเธอโปรดอย่าคอยจับผิดหัวใจ ถ้าเธอยังกลัวว่าฉัน หวังดีประสงค์ร้ายไหม ในวันนี้ยินดีจะเอ่ยไปตรงๆหวังดีประสงค์รักขอเธอประจักษ์หัวใจ หวังเพียงได้เคียงใกล้ได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ให้ฉันได้รักเธอไป ก็พอ ใจแค่อยากกระซิบว่ามันรักเธอ เธอไม่อยากจะฟังก็ปิดหูไป ไม่ชอบให้ฉันห่วงหา ฉันยอมให้ผลักให้ใส แต่อย่าคิดระแวงเคลือบแคลงใจกันเลย หวังดีประสงค์รักขอเธอประจักษ์หัวใจ หวังเพียงได้เคียงใกล้ได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ฉันได้รักเธอไป ก็พอ สิ่งที่ฉันอยากจะขอ ก็คือรักเธอคนนี้ รักโดยไม่มีข้อแม้ หวังดีประสงค์รักขอเธอประจักษ์หัวใจ หวังเพียงได้เคียงใกล้ได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ฉันได้รักเธอไป ก็พอ หัวใจหวังเพียงได้เคียงใกล้ได้ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ฉันได้รักเธอไป ก็พอ แค่เพียงขอให้เธอเข้าใจ เหตุผลคนหวัง ดี
แม่สุดยอดไปเลยนะครับ เมื่อกี้เสียงชัตเตอร์ด้วย โอ้โหแบบว่าแม่แล้วดูเลนส์แต่ละตัวนี่โอ้โหยาวอย่างนี้เลยนะ
โอ้เนี่ยแหละ
นะฮะแฟนๆนี่เขารักจริงๆเลยนะครับอ่ะหนึ่งเพลงนี้ครับโอ้โหเนื้อหานี่ก็มีอยู่เต็มเลยสำหรับหวังดีประสงค์รักนั่นเองนะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ครับนะฮะสำหรับโปรเจกต์ที่ได้ไปร่วม
กับ
ร้องกับ VTO
วิดีโอนะครับ
วิทโอนะฮะก็เพลงนี้ก็ติด
นะครับ
top อันดับ 3 แล้วใช่ไหมทั่วประเทศ
ใช่ครับ
โอ้อยาก
ถ้าใครที่อยากจะได้เพลงนี้คือมันจะคนละรหัสกับของกันแล้วไงใช่ไหม
อื ม
ใครอยากได้เพลงนี้โหลดได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ
ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123นะครับ 2310ครับก็อันนี้ก็คือจะไป
ครับ นะฮะ
รวมอยู่ในแท็กของกันด้วยครับ
ครับผมอ๋อนี่ก็อยู่ด้วยเหมือนกัน
อ๋อพอของกันอ๋อตอนพอของกันมีวันที่22นี้เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ไปอยู่ด้วยกันข้างในอ่ะก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ครับผม
ไปโหลดกันได้เลย ใช่แล้วนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งศิลปินนะครับที่มีแต่เพลงเพราะๆออกมาเอาใจแฟนๆทุกคนเลยนะครับนะฮะ
นี่นะฮะ
ท้ายสุดนี้อยากให้ฝากหน่อยละกันนะฮะสำหรับอัลบั้มเดี่ยวนะฮะที่ใกล้เข้ามาแล้วใกล้คลอดขึ้นทุกทีแล้วนะฮะรวมถึงซิงเกิลแรกที่จะปล่อยให้ได้ฟังแล้วก็ให้ได้โหลดกันด้วยในวันที่
ครับ
22 นี้นะครับฝากหน่อยครับ
เต็มที่เลยช่องทางก็ถือว่าได้
ครับก็ฝากนะครับผลงานนะครับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของกันในชีวิตนะครับก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมก็ยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันคือจะวางแผงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ ต้นเดือนพฤศจิกาแล้วเก็บตังค์
ครับต้องติดตามนะครับ
อดใจรอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะรวมถึงอย่าลืมแล้วกันนะทั้งสองเพลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮ้อนะฮะแล้วก็กันเอง
อะไร เฮ้อ
กันเองด้วยใช่ครับ
ใช่แล้วนะครับนะ
ครับผมยังไง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ถ้าครั้งหน้าถ้ามาแบงรูมนะฮะเอาแม่สะใภ้เหล่านี้มาด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้น
แม่สะใภ้
อีกแล้วอย่าไปขยี้
อย่าไปขยี้
นะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดอัลบั้มเต็มออกมาปุ๊บหรือว่าซิงเกิลแรกออกมาปุ๊บนะฮะเชิญที่
ไม่ ครับ
Bang Room ของเราด้วยแล้วกันนะครับ
ดีครับผม
นะแล้วก็มากันอีกนะครับ
มากันอีกนะ
แน่นอนค่ะโอเคค่ะ
ไม่คือผมจะบอกว่าเฮ้ยแม่สะใภ้น่ารักขนาดนี้อยากเห็นลูกสะใภ้จังเลยผม
โอ้โห โอ้โห
แต่ผมต้องการจะสื่ออย่างนี้ก็ไม่มีใครเข้าใจผมนะ
แก้ตัวไม่ทันแล้ว แต่วันนี้ที่สำคัญที่สุดนะฮะวันนี้ขอขอบคุณกันมากเลยนะที่มาเจอกันที่นี่นะฮะ
ครับ ครับขอบคุณ
Bang Room ครับขอเสียงปรบมือให้กันด้วยครับ
ผมมากครับ
ขอบคุณครับนะฮะเขาการันตีแล้วว่าเขาจะกลับมาอีกอย่างแน่นอนนะครับนะฮะแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอยู่ใกล้ชิดกับอีกหนึ่งศิลปินก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อนะฮะสำหรับ
เยี่ยมมากครับ ครับ
Bang Room ของเรานะฮะตอนนี้หนึ่งเพลงรออยู่ครับกับ Love Sick นะฮะจาก Instinct นั่นเองครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ขอเธอประจักษ์หัวใจ